สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ สวบสดิ้ง อุ๊ย พี่น้องได้ยินเสียงพระเอกบ่ เสียงพระเอก เอามาแม่ลูก บักหล้าก็เปิดมาแม่ บักหล้าก็เปิดออกมาแม่ อยู่ในห้อง ได้ยินเสียงแม่เว้าคำว่าสดิ้ง อยากออกมา จักสิออกมาบ่ออกมา โอ้ย พี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ เมนูเลิศขนาดนี้ มาลูกออกมา ออกมาเอง ออกมาเอง บ่ได้สนใจค่ะ ว่าสิมีลูกมีเต้า ห่วงกินอย่างเดียว มื้อนี้น้องสะใภ้เฮ็ดปลาหมึกลวก โอ้โห น้ำจิ้มแจ่ว อื้อหือ น้ำลายแตก คือดีมาก พี่น้องคะ แต่อย่าลืมค่ะ ก่อนสิกินนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่สวบนำแน่เนาะค่ะเนาะ หนึ่งกำลังใจจากการแชร์ หนึ่งกำลังใจจากการกดไลค์ มันคือหนึ่งของรางวัลอันมีค่าที่สุดสำหรับแม่ใหญ่สวบ สิให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบพระคุณล่วงหน้าก็แล้วกันครับพี่น้องคะ มา เริ่มเลย ตัวนี้ตัวเป็นๆ มันต้องมีช้อนไปซดน้ำไหมเนี่ย ข้อยจะย่ำแหลกไหมยาย ข้อยจะย่ำหมดไหมยาย คือมันตัวใหญ่อะ สีกดีกว่านะแม่ สีกดีกว่า ไม่ได้กินหมด ลวกค่ะ ลวก ลวกเด้อ บ่แม่นต้มเด้อหญิง ลวกค่ะ พองอๆ นี่แหละ เอ้ย น้ำจิ้มแจ่ว แบบที่ข้อยชอบ ฝีมือน้องสะใภ้บ่ต้องพูดถึง ไม่ตก เดี๋ยวมันไม่ตก แต่บักถั่วตก เขาเอิ้นหมึกหยัง เขาเอิ้นบ่เป็นเด้อ เขาเอิ้นแต่หมึกตัวขาวๆ ข้อยเป็นผู้หนึ่งที่เป็นคนมักกิน แต่จำชื่อบ่ได้ว่า อันนี้เขาเอิ้นหยัง อันนี้เขาเอิ้นหยัง ผู้ใดเป็นคือข้อยพี่น้อง เจ้าเป็นบ่ ข้ามฟากไปข้ามฟากมา เพื่อความชัดเจน โอ้ย เดิกปานนี้บ่ไปหลับไปนอนเด้อแมงวัน กินมันสะใจ แต่น้อยๆ มันทุกข์มันยากบ่มีกิน ใหญ่มาหากินได้ก็กิน กินเข้าไป เนี่ยผักตรงๆ เนาะ กินแล้วก็ยำให้แหลกนะหญิง อย่าเผลอนะหญิง หนูก็สามารถเตะเข้าโกลได้นะหญิงนะ แม่บอกก่อนนะ เมนูนี้นะ อย่าสิฟ้าวสิฟั่ง บ่แม่นดำนาเกี่ยวข้าว รับจ้าง บ่แม่นดำนาเกี่ยวข้าว รับจ้าง บ่ต้องฟ้าวปานนั้น กล้องมันเอียงหนีเรื่อยๆ วะ มันเป็นแนวใด หมึกสายปะเนี่ย มันเป็นสายๆ เนี่ย แค่เอาผักสลัดจ้ำน้ำก็แซ่บเลิศแล้วพี่น้อง แมงอะไรบินมาตกเนี่ย ฉันกำลังแซ่บ อย่าสิมาหาตกเด้อ กูซ่าฮอดแมงเด้อ <laughs> กินฮอดแมงเนาะยายเฮา โดนๆ พ้อปลาหมึกตัวใหญ่ โอ๊ย ห่ามึงเอ้ย เกือบเข้าตา <laughs> ขออภัยพี่น้อง สบถคำหยาบออกมา บ่รักษามารยาทของผู้ดีเลย เธอนี่นะ กำลังลุ้นอยู่ว่าสิแหลกหรือบ่แหลก นัมเบอร์วันมากแม่ คือถ้ามันสุกมากก็บ่ได้เด้นี่แม่ คันถ้าบ่สุกเลยก็บ่ได้คือกัน ยำบ่แหลกคือกันเด้อ ปลาหมึกนะ นี่เป็นจั่งซี้ โอ้โห ชิ้นนี้ มันกะเอามันหรือว่ามันขี้คร้านวะ น้องไผ่ฉัน <laughs> เข้าปากจะล้มปะเนี่ย ครับ บักพริกตำให้แหลกเนาะ ปลาหมึกจั่งสิบ่คาว อร่อยแซ่บเวอร์ บอกได้คำเดียว เมนูนี้ต้องลองค่ะ ผู้ใดมักอบเอาไปอบ ผู้ใดมักปิ้งเอาไปปิ้ง ผู้ใดมักย่างเอาไปย่าง ผู้ใดมักลวกคือข่อยก็เอาไปลวก พี่น้องคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวไปพ้อกันต่อในไลฟ์สดเนาะ ทางเพจสวบสดิ้งนะคะ เวลา 1 ทุ่มโดยประมาณ ส่ำนี้พี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย